สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลากายนะคะ แซ่บอร่อยนะคะ นี่ค่ะก็พูดคุยไปด้วยนะคะ กินไปด้วยนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยดังใจหวังนะคะก็นี่ค่ะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะลงตัวนะคะ ก็แบบก็ถึงเครื่องนะคะ ขนมจีนนะคะ ถึงเครื่องนะคะ เสียงจะแหบแห้งไปหน่อยนะคะ เพราะเป็นหวัดค่ะ ฝนมันตกบ่อยโดนละอองฝนไม่ได้นะคะ แล้วก็ตกฝนก็ตกนะคะ ใส่ศีรษะนะคะ ต้องไปปิดน้ำนะคะ กลัวอย่างเดียวนะคะ ไม่อยากให้ตกมากนะคะ กลัวน้ำท่วมนะคะ นี่ค่ะกำลังอร่อยนะคะ แซ่บอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อเข้ามานะคะก็ 30 บาทนะคะ จานนี้นะคะ 30 น้ำยาป่านะคะ 30 ก็อร่อยดีค่ะ อร่อยดีนะคะ แซ่บอร่อยมากๆเลยค่ะ ชอบทานมากเลยนะคะ ลูกชิ้นก็หอมๆนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาเขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นปลากายนะคะ เขาบอกใช้ปลากายทำนะคะ ก็อร่อยไปด้วยกันนะคะ ผักอ่อนๆนะคะ ถั่วงอกนะคะ ใบมีแต่ใบโหระพานะคะ เขาบอกว่าใบมะระมันหมด ก็มีใบโหระพานะคะ ก็กินได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้รสชาติมันอร่อยมันก็พอแล้วนะคะ ค่ะมากินด้วยกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แซ่บๆน้ำลายไหลอย่าไหลมากนะคะ เดี๋ยวหิวอีกหนึ่งจานนะคะหนึ่งจานเต็มๆนะคะ นี่นะคะ อร่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ขออย่าตกเลยจ้า ตกแล้วนะถ้าน้ำมันเต็มดูต่างจังหวัดนะคะ น้ำอยุธยาอย่างนี้น้ำท่วมนะคะขึ้นนะคะลำบากนะคะ สงสารคนบ้านน้ำท่วมด้วยนะคะเป็นแล้วก็อยุธยาอ่างทองเลยนี่นะคะ ก็จะมีแม่น้ำนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำกันทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาฝนตกมันก็น้ำสมมติน้ำมันไหลมาจากน้ำเหนือนะคะ ไหลลงมานะคะ มันก็ไหลลงมานี่เกิดพายุอีกนะคะ ฝนตกน้ำก็ท่วมอีกนะคะ นี่นะคะ อร่อยด้วยกันเลยนะคะ แซ่บมากนะคะ แซ่บๆน้ำลายไหลกันอีกแล้วนะจ๊ะ อร่อยอร่อยค่ะ กินไปเรื่อยๆนะคะ นี่กินไปเรื่อยๆค่ะ เป็นบางจังหวะก็ไม่ได้พูดนะคะ เพราะกินอยู่เคี้ยวอยู่ เพราะมันความเผ็ดแล้วก็ความอร่อยนะคะ มันลงตัวไปด้วยกันนะคะ ชอบสิ่งไหนอยากกินสิ่งไหนเราก็กินสิ่งนั้นนะคะ เพื่อความอร่อยของเรานะคะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะถั่วงอกเขาอ่อนมากนะคะ ถั่วงอกอ่อนมากเลย ชอบมากนะคะ กินแบบนี้ค่ะอร่อยอร่อย เดี๋ยวจะออกไปซื้ออยากจะกินส้มตำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็อยากจะออกไปซื้อส้มตำกินให้มันอร่อยอร่อยไปเลยค่ะ นี่นะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะกำลังอร่อยนะคะ พอฝนไม่ตกมันก็อากาศมันก็ร้อนนะคะ อากาศสมมุติหน้าหนาวเนี่ยเข้าหน้าหนาวอ่ะ มันกลายเป็นฝนตกไม่รู้จะหน้าอะไรแล้วนะคะ หน้าหนาวก็ไม่หนาวนะคะ ถ้าหนาวจริงก็ไม่กี่วันเนี่ยค่ะ หนาวก็ไม่กี่วันมันก็ร้อนอีกนะคะ จะมีฝนส่วนมากจะมีฝนพายุเนี่ยเยอะกว่านะคะ เราไม่จำเป็นว่าไหนหน้าหนาวหน้าฝนนะมันไม่มีหน้าแล้วมันรวมกันหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันเลยนะคะ แซ่บอร่อยลงตัวนะคะ อันนี้เป็นผักนะคะ ผักถ้าเราลงใส่ขนมจีนไปปุ๊บรวมกันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ มันก็จะแซ่บมากๆเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะ เป็นรุ่นๆนะมันเป็นตะไคร้นะคะเขาต้มเขาราดตะไคร้เข้ามา เขาจะให้มันมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ ให้มันลงตัวและความอร่อยของมันนะคะ ก็ทำให้เราอร่อยไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนใหม่ๆเลยนะคะ กินแล้วเนี่ยกินไปรอบนึงนะ แต่ว่าถ้าเรากินขนมจีนกับน้ำยานี่นะคะ หรือว่าน้ำพริกก็ได้ หรือว่า น้ำยาป่าก็ได้นะคะ พอกินเสร็จแล้วสักพักมันก็จะหิวข้าวค่ะ มันช่วงแป๊บเดียวเองนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ก็กินช่วงแป๊บเดียวมันก็อร่อยนะคะ แล้วมันก็จะหิวข้าวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะ ใบโหระพานะคะ ใบ แมงลักไม่มีนะคะ มากินด้วยกันเลยนะคะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ อันนี้นะ ไอ้รถไอติมเนี่ยนะ มันเวลามันเปิดวาล์วมันจะร้องไง อมแล้วดูด อมแล้วดูดนะคะ ทำนองของมันเป็นเหมือนกันนะ ไปแล้วไปแล้ว ค่ะ อยากวันนี้รอส้มนะคะ ส้มก็ไม่มาขายนะคะ บอกจะเงียบก็เงียบเลยนะคะ เราไปตลาดเราต้องนั่งรถไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปกลับก็40นะคะ แค่ระยะสั้นๆนะคะ เราใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ นั่งไป เพราะว่าในซอยมันรถมันไม่มีแต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะ จะเรียก คันไหนก็ได้นะคะ มันก็มาหมด มันก็สะดวกดีนะคะ มอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวไป แป๊บเดียวไป แต่เวลาเราซื้อกับข้าวนะคะ เราก็ซื้อกลับเข้ามาเยอะๆหน่อยนะคะ นี่นะคะกำลังอร่อยเลยนะคะ พูดไปพูดไปนะคะ ขอกินก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้พูดก็หมายถึงกำลังกินเพราะความอร่อยนะคะ คนกินก็หิวนั่นนะคะเรียกว่าจะออกไปซื้อส้มตำมาไว้นะคะอยากทานมากเลย ค่ะ กินขนมจีนไปแล้วนะคะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะคะกินแต่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยา อันนี้คือน้ำยาป่า เผ็ดใส่พริกป่นด้วยนะคะถ้ากินขนมจีนนะคะ จะขนมจีนน้ำยาป่าน้ำพริกนะคะหรือ กะทินะคะถ้าไม่ใส่เผ็ดนะคะมันไม่มีรสชาตินะคะ นี่นะคะ มาอร่อยด้วยกันเลยนะคะ อร่อยไหมจ๊ะอร่อยนะคะ ถ้าไม่ใช่ ที่คาดหลังนะคะก็นั่งทำลำบากนะคะเพราะมันปวดช่วงหลังนะคะ ตอนนี้กำลังรักษาตัวเองอยู่นะคะ กินไปด้วยนะคะจานนี้จะหมดไหม มันกำลังอร่อยนะคะเผ็ดๆนะคะ ลูกชิ้นเขาอร่อยนะคะเป็นลูกชิ้นปลากายอร่อยมากค่ะ มันไม่มีกลิ่นนะคะแต่มันจะนุ่มค่ะลูกชิ้นนะคะ อร่อยนะคะ ใครกินรู้สึกว่าอร่อยเลยล่ะจ๊ะ ค่ะมันก็อร่อยนะคะตอนนี้มันเผ็ดอยู่นะคะไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะมันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ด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  แต่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ เผ็ดแล้วมันก็ต้องอร่อยนะคะไป ตามกาลเวลานะคะ เผ็ดนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่ว่าไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวนะคะเราก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะไม่ให้จำเจนะคะไม่ให้เบื่อ บางครั้งก็ทำกับข้าวบ้างบางครั้งส่วนมากจะกินมากช่วงแรกๆที่ทำคลิปน่าจะทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าว แต่ว่าเราพัฒนามากินดีกว่านะคะเราอยากจะถ่ายอะไรนะคะมันเพื่อความสุขของตัวเองนะคะไม่ใช่เพื่อว่าเราจะได้เงินจาก YouTube นะคะเพื่อความสุขของตัวเองนะคะ ความสุขของตัวเองคือการกิน การถ่ายทำให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ บางครั้งก็ถ้าช่วงเราร่างกายเราไม่ไหวก็ไม่ได้ทำคลิป หรือว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สด การที่เราไลฟ์สดพูดกับเพื่อนก็อยากไลฟ์แต่ว่าพูดไปแล้วเสียงมันแหบแห้งนะคะ ช่วงนี้นะคะมันแหบแห้งนะคะ เดี๋ยวมีเวลาเราก็จะไลฟ์นะคะไลฟ์ส่วนเมื่อเราจะไลฟ์สดเราก็จะมีของกินนะคะ กินไปด้วยนะคะ พูดไปด้วยแล้วมันก็ดูว่ารู้สึกว่ามันก็ดีกับตัวขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ เอากินให้จบๆไปเลยนะคะ มันเหลืออีกนิดหนึ่งก็หมดแล้วค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ